สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหญิงจะพามาทำมาสคอตจากกระดาษง่ายๆค่ะ ที่ครูใส่อยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปหมู แล้วก็จะมีหมีแพนด้าค่ะ แล้วก็มีรูปวัว วัวก็มีเขานะคะ ให้เหมือนนะคะ ถ้าไม่ใส่เขาก็จะเป็นหมูอีกเหมือนกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีลูกโป่งค่ะ มีกระดาษเศษที่เรานำมาตัดเป็นเส้นๆค่ะ แล้วก็มีกาวเปียก ก็จะใช้แป้งมันแล้วก็แป้งข้าวเหนียวมากวนผสมกันแล้วก็ไปทำให้มันเหนียวๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ เราก็จะนำลูกโป่งมาเป่านะคะ ให้มีขนาดตามที่เราต้องการเลยค่ะ จากนั้นเราก็หาที่รองค่ะ ก็จะเป็นหม้อหรือเป็นกะละมังก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำกระดาษมาติดกาวนะคะ ให้เปียกแล้วก็ติดลงไปบนลูกโป่งค่ะ กระดาษที่เราติดกาวต้องติดให้ทั่วนะคะ ถ้าติดไม่ทั่วกระดาษก็จะเปิดทำให้ผิวของลูกโป่งไม่เรียบค่ะ เราก็จะติดไปเรื่อยๆค่ะ จนเต็มลูกโป่งค่ะ ขณะที่ทำก็ต้องค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าถ้าเรารีบงานที่ออกมามันก็จะไม่สวยไม่เรียบค่ะ เราจะติดจากด้านบนแล้วก็เราค่อยมาติดด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะเราจะติดกระดาษทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ สังเกตว่าชั้นที่หนึ่งครูหญิงจะติดในแนวแนวตั้งนะคะ แล้วก็ชั้นที่สองเราจะติดในแนวนอนก็คือแนวขวางค่ะ ส่วนชั้นที่สามเราก็จะติดในแนวตั้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาเกือบเกือบชั่วโมงนะคะ ในการทำลูกโป่งแต่ละลูกค่ะ ก็สู้ๆค่ะ กว่าจะได้งานก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงค่ะ ตอนนี้เราติดจากด้านบนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ แล้วเราก็ใช้กระดาษทากาว แล้วก็ติดในแนวตั้งเหมือนเดิมค่ะตอนนี้เราติดชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาติดชั้นที่สองค่ะ คุณครูหญิงจะทำให้ดูวิธีการติดชั้นที่สองค่ะ แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ในชั้นที่สองเราจะใช้กระดาษติดในแนวนอนค่ะ ถ้าบางคนอาจจะมองไม่ออกนะคะ อาจจะใช้กระดาษสีช่วยค่ะ เราก็จะมี ลายตัดกันอยู่นะคะ ในชั้นที่หนึ่งเป็น แนวตั้ง ในชั้นที่สองเป็นแนวนอนค่ะ หรือแนวขวางค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราติดกระดาษในชั้นที่สองทั่วแล้วนะคะ เราก็จะมาทำชั้นที่สามกันค่ะ ในการทำชั้นที่สามก็คืออย่างที่ครูหญิงบอกว่าเราจะติดในแนวตั้งนะคะ ซึ่งเป็นแนว ขวางหรือแนวตัดกันกับชั้นที่สองค่ะ เราก็จะติดไปเรื่อยๆให้ทั่ว ลูกลูกโป่งของเรานะคะ หรือทั่วชิ้นงานของเราค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำลูกโป่งนะคะ ไปตากแดด แล้วก็จะได้ลักษณะของ ลูกโป่งเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ชิ้นงานแห้งแล้ว เราก็จะมาคิดว่าเราจะทำเป็นรูปร่างอะไรนะคะ เราค่อยใส่หูใส่ตาใส่ปากนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ